And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the
สวัสดีครับทุกคนครับเอาละครับเรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 championleague หรือ บี ซี แอล กันต่อเนื่องนะครับคลิปนี้พาทุกคนมาตัดสินกันนะครับในซีซั่น สองร้อยสามสิบเก้า Full Color ทีมชาตินะครับผมแชมป์จะตกเป็นของใครนะครับนี่อาจจะเป็นซีซั่นสุดท้ายของภาค สองพันยี่สิบห้า แล้วนะครับซีซั่นถัดไปไม่แน่ใจว่าจะแข่งกันจบก่อนอัปเดตหรือเปล่านะครับฝรั่งเศสเหมือนกันทั้งคู่ครับระหว่างคุณซันพบกับคุณจอมไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมซัน มาจากคลับสี่กุมาร ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมจอมจากครับ PSP เจอกันครับ
การเข้าชิงครั้งนี้ของคุณซันนะครับเป็นการเข้าชิงครั้งที่สี่นะครับก่อนหน้านี้ชิงมาสามได้แชมป์ไปหนึ่งนะฮะส่วนคุณจอมแชมป์ยี่สิบสี่สมัยจากการเข้าชิงถึงสามสิบกว่าครั้งเลยนะครับผมโอ้โห บี ซี แอล Ranking อันดับที่หนึ่งและน่าจะเป็นอันดับที่หนึ่งของภาค สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับมาดู line up นะครับฝั่งของคุณซันใช้แผนเดิมจากรอบรองชนะเลิศนะครับผมหลังห้าท้านรก ห้า สาม สองนะครับประตูเป็นไม้เมยองเซนเตอร์สามคนวิลเลียมซาลิบาลิลิยงตูลามและโค้ชมาเกเลเล่นะครับแบ็กซ้ายเตโอเอโนเดสแบ็กขวามาโลกุสโตครับมิดฟิลด์ตัวรับปาติกเวล่าตัวรุกสองคนมิเชลปาตินี่กับเอริกคันโตนาคู่หน้านะครับเป็นคิเลียนเอ็มบาเป้กับโอลิเวียชิลูนะครับผมหลังอย่างแน่นเลยนะครับมีองครักษ์พิทักษ์เมยองอยู่นะครับส่วนฝั่งของคุณจอมครับใช้แผนเดิมเช่นกันครับ สี่ สอง หนึ่ง สาม ครับแต่ยืนกึ่งๆเป็น diamond นะครับประตูเป็นไม้เมยองเหมือนกันครับคู่เซนเตอร์วิลเลียมซาลิบากับลิลิยงตูลามครับแบ็กซ้ายเตโอเอนันเดสแบ็กขวาซุนกุนเด้มิดฟิลด์ตัวรับปาติกเวล่า ซี เอ็ม เอฟ อีกคนหนึ่งนะครับด้านขวาเป็นเอ็นโกโลกองเต้กลางรุกฟองลิเบลลี่ครับหน้าต่ำมิเชลปาตินี่คู่หน้าคิเลียนเอ็มบัปเป้กับโอลิเวียชิลูนะครับใช้ชิลูพักบัปเป้วิ่งเหมือนกันทั้งคู่นะครับผมอ่ะจังหวะใครจะทำได้ดีกว่ากันนะครับเราเห็นผลงานในรอบรองชนะเลิศวิธีการเล่นสไตล์การเล่นของการใช้ full color ฝรั่งเศสของทั้งคู่แล้วนะครับผมชิลูเป็นตัวพักบอลครับเอ็มบัปเป้เป็นตัววิ่งนะครับใครจะชิ่งใครจะซิ่งมากกว่ากันและได้แชมป์ไปครับเอาละครับเกมเริ่มครับฝั่งของคุณซันเคลียร์ก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวามากับชุดน้ำเงินครับส่วนคุณจอมครับบุกจากขวาไปซ้ายนะครับมากับชุดขาวนะครับอย่างที่บอกไปว่านี่อาจจะเป็นซีซั่นสุดท้ายที่จะตัดสินแชมป์กันนะครับในภาค สองพันยี่สิบห้า ไม่แน่ใจว่าซีซั่นถัดไปจะแข่งกันจบก่อนที่จะอัปเดตหรือเปล่านะครับบอลจีของคุณซันมาเข้าทางตูลามครับเอาบอลกลับคืนมาได้แล้วให้บัปเป้ฝั่งนี้วิ่งครับ ผัดกันวิ่งเลยครับใครจะออกตัวได้ดีกว่ากันเตเอลให้มาที่เอ็มบัปเป้วิ่งฉีกดึงเวลาออกมาด้วยเอ็มบัปเป้ฉีกเข้าในแล้วเปิดเข้าไปเป้าหมายอยู่ที่ชิลูแต่ว่ามีลิเบรี่ครับขึ้นมาแย่งซีนแล้วบอลเข้าทางคุณซันครับได้สวนกลับมา เวลาวิ่งตามวิล่าร่างฝรั่งเศสแองเกอร์แมนด้วยกันทั้งคู่นะครับเอ็มบัปเป้ชิงไปที่คันโตนาแล้วโอ้โหฝืนยิงไปนิดนึงอาจจะตื่นเต้นนะ <laughs> ย้อนหลังแล้วก็กดไปแล้วนะครับ บางคนอาจจะบ่นว่าเอ๊ะมีแต่ฝรั่งเศสฝรั่งเศสนะครับเราเล่นอีเวนท์ทีมชาติเรายังชอบใช้ฝรั่งเศสกันเลยครับถ้าเราเน้นผลลัพธ์เน้นผลการแข่งขันนะครับก็ต้องเน้นตัวนักเตะที่ดีๆนะฮะฝรั่งเศสมีตัวนักเตะดีๆเยอะครับแล้วก็เราเคยมีซีซั่นแบนฝรั่งเศสด้วยนะครับ <laughs> ก็ต้องมาตอบคำถามว่าแบนทำไมอีกนะฮะ พลิกมาเจอซาลิบาครับ บอลถึงเวียร่าครับคุณจอมต่อบอลขึ้นมาชิลูออกขวาครับกองเต้ กองเต้ของคุณจอมยืนเป็นกองกลางนะครับกองเต้ของคุณซันยืนเป็นกองหลัง เปิดผ่านไปหมดเลยครับเป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตู เซนเตอร์สามคนนะครับอย่าลืมนะฝั่งของคุณซันนะ แต่ว่า ก็อาจจะมีกองเต้ที่รูปร่างอาจจะตัวเล็ก ไม่รู้ว่าจังหวะจะไปประกบชิลูตอนขึ้นหม่งหรือเปล่าไม่งั้นเสียเปรียบเยอะเลยนะครับ ไหลไปข้างในครับไม่ถึงชิลูเหมือนกันตูลามวางไปข้างหน้าบัปเป้เก็บได้ครับแล้วปาตินี่กับบัปเป้ชิงกันแล้วข้างในชิลูแต่ว่าคุณซันพยายามบังคับเวล่าไปดักรออยู่แล้ว นะครับ ให้ เอ ไอ วิ่งไล่นะส่วนอีกตัวหนึ่งใช้การบังคับไปรอดักบอลข้างหน้าครับการเล่นเกมรับแบบบังคับสองตัว ลิเบรี่ยัดไปครับชิลูพักสวยแล้วเป้ double touch เหมือนจะบอลหลุดเท้าไปนะครับ เนี่ยโยนมาชิลูเก็บหมดเลยนะ <laughs> ไม่ว่าฝั่งไหนโยนนะครับเพราะว่ามีชิลูเหมือนกันทั้งคู่นะครับ มาแล้วครับมาลูโกสโตนี่เป็นฮีโร่ของรอบรองชนะเลิศคุณซันนะครับยิงประตูชัยได้ในรอบที่แล้วนะครับ แบ็คขวาเนี่ยเติมขึ้นมายิงนะ เตโอก็เติมมันเหลือเกินครับเปิดเข้าไปแล้วชกออกมาก่อนครับเมยองบอลยังเข้าทางปาตินี่จะย้ำมาที่เตโอมีเลเบลลี่ครับลงมาช่วยเกมรับนี่ชิลูเก็บได้อีกแล้วครับ จังหวะต่อไปเพื่อนจะเล่นต่อได้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะ ปั้นเกมขึ้นมาใหม่ครับคุณซันกระชากสวยครับปาตินี่ให้ปล่อยไหลแล้วบัปเป้พลิกมาจ้าเอ๋ยังไงดีคันโตน่าจะคืนบัปเป้เข้าทางแล้วจัด ฉลับ เป็นลูกเตะมุมครับ โอ้จังหวะวิ่งมาสไลด์ของตูลามสวยมากนะครับ นี่ฮะ <laughs> รอประคองจังหวะอยู่แล้วโดนตูลามออกนะครับเป็นลูกเตะมุมครับ จะมีทีเด็ดจากลูก set piece หรือเปล่าเอ้า เท้าขวาของคันโตน่าครับเล่นลูกสูตรสูตรเรามีเยอะครับ เอ็มบัปเป้พลิกไปแล้วหยอดติ๋มไปเคลียร์ออกมาได้ครับบอลสองยังมีตัวเก็บอยู่ได้ครับกลายเป็นว่าตอนนี้คุณซันกดดันคุณจอมต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับแต่ประตูยังไม่มีก็ยังเพิ่งนับตัดสินอะไรนะครับมากองเต้เอาแล้วครับจังหวะสวนกลับของคุณจอมครับยังหลวมๆอยู่เซนเตอร์สามคนก็ตามครับชิลูให้ต่อมาที่ปาตินี่โยกเข้าขวาโอ้เรียบร้อยไปเลยจ้า หนึ่งศูนย์โอ้ ยังชมไม่ทันขาดคำเลยครับโดนสวนมาตู้มหนึ่ง โอ้จังหวะปาตินี่ดึงดูครับดึงแล้ว ดึงเข้าขวาแล้วตัวบล็อกนี่ไม่ทันนะครับทั้งตูลามทั้งกองเต้
After thirty-three minutes is
จังหวะสวนกลับมาเนี่ย การ
number seventeen,
ยืนตำแหน่งของตัวรับมันจะ ยังรวนๆอยู่นะครับยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับเหมือนจะมีการซ้อนตำแหน่งแล้วก็หลุดตำแหน่งกันนิดหน่อยนะครับ
Pacini.
จังหวะนี้เองทำให้ เปิดโอกาสสำหรับ ใครที่มองเห็นช่องเล็กๆนะครับผมก็สร้างเป็นประตูได้เลยคุณจอมทำได้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับขึ้นนำไปก่อน จังหวะเกมเร็วจังหวะเขี่ยของคุณสันก็สวนกลับมาเหมือนกันไม่พ้นตุลามอยากได้บอลออกไหมไม่ออกครับ ยังย้อนมาเซตใหม่ครับคันโตน่าคันโตน่ามาตามช่องครับปาตินี่โอ้โห ปาตินี่เขาก็มีเราก็มีฮะ <laughs> บอล ปล่อยไหลไปเข้ามือมายองแล้วออกไปนี่ชิลูเก็บได้อีกหรือเปล่าเก็บได้อีกแล้วครับเปิดมาข้างหน้าชิลูเก็บได้หมดครับตอกส้นมาสวยครับปาตินี่อีกแล้วไม่ยิงเปิดไปลงชิลูโอ้ ทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายมาอย่างสมบูรณ์แบบครับโอลิเวียชิลู มาสองดอกสองประตูเลยครับคุณจอมดูครับพลิกเหลี่ยมดีมากตวัดมาปาตินี่งัด ไปลูกนี้คงไม่ขึ้นครับ
The goal scorer for France
แต่มันย้อนนิดนึงแต่ว่า ก็ยังมงได้ดีครับ
after forty minutes is
โอลิเวียชิลู
number ten,
โอ้สายโขกอยู่แล้วครับ
Olivier Giroud.
สองประตูต่อศูนย์ครับ ได้สองประตูต่อเนื่องนะครับชิงความได้เปรียบเอ้าเกือบหลุดเหมือนกันนะครับบัปเป้ ชิลูนี่จะว่าไปนี่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใช้ full ทีมชาติฝรั่งเศสกันเนี่ยก็น่าเอาไปใช้เหมือนกันนะถ้าชอบบอลสไตล์ลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ยตักไปยกไปให้ชิลูเป็นตัวเก็บนะครับตัวพักนะครับ แล้วบัปเป้เป็นตัววิ่งอะไรบัปเป้มาชิงหลุดไหม ถ้าผ่านไปชิลูจะได้หลุดนะครับปาตินี่มาอีกแล้วครับคุณจอมไหลมาทางซ้ายครับบัปเป้จะเปิดหรือเปล่ารอจังหวะอยู่ เอาให้ที่
There will be one minute added time.
เตโอเปิด ง้าง เวลาจิ้มมาได้แล้วทดหนึ่งนาทีเพนี้คุณสันขอโอกาสบ้างโอ้ยโดนลุม สองจิตสองใจจะจ่ายไปตรงไหนดีก็อาจารย์เป่าจบไปเลยครับสี่สิบห้านาทีแรกครับ เปอร์เซ็นต์ของบอลเท่ากันนะครับ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วโอกาสยิงเท่ากันด้วยสองครั้งกับสองครั้งก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้ากรอบทั้งสองครั้งสองฝั่งด้วยนะครับผมแต่
Please be reminded that drinking is only allowed in the areas shown on this map.
ว่า สองครั้งของ คุณจอมเนี่ยเป็นสอง ประตูแบบ
Thank you very much for your cooperation.
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอกาสยิงสองครั้งได้สองประตูเลย อ่ะสู้กันต่อครับอีกสี่สิบห้านาทีครับ ต่อเนื่องสลับฝั่งกันแล้วนะครับไม่มีการเปลี่ยนตัวสำรองยังสดสดเกมยังต่อเนื่องอยู่นะครับ ถึงแม้คุณซันจะตามหลังอยู่แต่ว่ารูปเกมก็ยังดูบุกขึ้นไปลื่นไหลอยู่นะครับเพียงแต่ว่าจังหวะจบยังไม่ได้ประตูเท่านั้นเอง บอลสู้กันกลางอากาศครับคันโตน่าเก็บได้ให้มาที่ชิลูชิลูยกให้บัปเป้วิ่งแล้วกันครับแต่ว่าอย่าลืม <laughs> เมยองออกมาไว ถ้าไม่เรียกมานี่อาจจะไม่ออกมานะครับคุณซันพยายามต่อบอลขึ้นมาข้างหน้าไม่ได้โดนตัดชิลูโอ้ยจ๊ะเอ๋คันโตน่าครับจะดึงกลับมาบอลเข้าทางคุณซันครับทางขวาไปแล้วครับปาตินี่ยกมาเข้าในดีกว่าครับคันโตน่าชิลูบัปเป้จับแล้ว จะบิสนะครับแต่ติดบล็อกแล้วบอลออกหลังไปเป็นลูกเตะมุมครับ ถ้าบิสดอกนี้ได้นี่มีโอกาสเป็นประตูสูงเลยนะครับติดบล็อกซะก่อนฮะ รอจังหวะบิสเคอร์เลอร์โค้งมานานแล้วครับ อ่ะลูกเตะมุมครับทีเด็ด มีหรือเปล่าก่อนอื่นต้องเอาประตูแรกมาก่อนครับคันโตน่าปาดเข้าไปแล้วโฉบมากดไม่ลงครับชิลูมันติดฉลับบล็อกด้วยนะครับเป็น ลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับ กลายเป็นว่าตอนนี้ความหวังอยู่ที่ชิลูนะทั้งสองฝั่ง อีกทีหนึ่งครับเป้าหมายที่จุดเดิมครับเปิดเข้าไปแล้วเป็นเอ็มบัปเป้ครับโฉบขึ้นมาแต่ว่ามงไม่ถนัดครับตรงนั้นเหมือนมี ประกบเยอะนะครับมงยากครับ จุดพลุไปข้างหน้าโอ้โหไม่ใช่ชิลูดิเป็นบัปเป้ไม่งั้นชิลูอาจจะเก็บได้นะครับยกมาสวยครับคันโตน่าตั้งไปชิลูให้มาที่บัปเป้บัปเป้รอจังหวะบิสแล้วรอดักอยู่แล้วครับตุลามบล็อกจังหวะลูกบิสของเอ็มบัปเป้ได้สองครั้งแล้วนะครับเอ็มบัปเป้จังหวะนี้ก็โดนกระแทกเหมือนกันครับเอาบอลกลับคืนมาได้ครับคุณซันออกขวาครับมารุกุสโตให้มาที่ชิลูชิลูคืนกุสโตกุสโตเปิดเด็ดเลียดไปแล้วไม่ยิงครับย้อนกลับมาอ้าวล้ำหน้าแม่ เหลี่ยมไป น้อยหน่อยครับ ปาตินี่แต่ว่าถ้าถึงบอลไม่ล้ำ ก็ติดบล็อกนะครับเปิดย้อนกลับมาไม่ได้ ได้เวลาเป็นสมควรครับ มีโอกาสแล้วไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดลอยนะครับ ฝีมือของคุณจอมยังคงเส้นคงวาสม่ำเสมอนะ มีโอกาสทำได้นะครับอย่าใช้โอกาสเปลือง ทีเล่นทีหยอกทีเผลอทีจริง <laughs> เปลี่ยนแผนนิดนึง แต่นี้ไม่มีกลางรุกนะครับ แต่ยัดกองหน้าสามคนเลยเอาคันโตน่าไปยืนสูงๆนะครับ จะเล่นบอลยาวหรือเปล่าครับคุณซันแต่ว่าถอดชิลูออกไปนะครับแล้วแบบนี้เนี่ย ใครจะเป็นตัวพักบอลให้เลยครับส่งเดมเบเล่ลงมาแล้วก็รู้สึกจะเป็นมาทิสเตลแต่แต้วแต่แต้วนะครับแล้วก็เอา คันโตน่ายืนสูงๆนะครับ คามาวิงก้าลงมาแทนตัวตัว stamina หมดน้อยนะเออเหลือน้อยนะครับ เปิดเกมรุกเข้าแรกแล้วครับ ดูทรงแล้วน่าจะ เล่นบอลยาวเลยครับแบบนี้ ต้องดูคุณจอมด้วยครับ แต่ปกติสไตล์คุณจอมนี่ นำอยู่ก็ไม่ได้เล่นเกมดึงนะฮะไม่ได้เล่นเกมอุดนะฮะ ต้องดูว่าจะยังไง จะเล่นตามปกติตามจังหวะของตัวเองต่อไปหรือไม่นะครับ เมื่อสักครู่นี้น่าจะลุกไปฉี่ฮะปรับแผนนานนิดนึง
Substitution for France,
จะกลับมาลุ้นแชมป์ได้คุณซันต้องเอาประตูแรกก่อนนะฮะ
number six, Platini. Number ten,
ก่อนอื่น ประตูแรกต้องปลดล็อกก่อนนะครับตอนนี้เหลือสามสิบนาทีในสนามครับ
Mbappe. Number twenty, Giroud.
มาติสเตลลงมา ได้
Coming on the field,
มาถึงก็สัมผัสบอลแล้วก็ทำเสียบอลไปเลยครับ
number twelve, Eduardo Camavinga.
เอาละครับบัปเป้ยังอยู่ชิลูยังอยู่นะครับฝั่งของคุณจอม
Number five,
ยังอยู่คู่หน้า
Dembele. Number thirty-nine,
เมยองครับบอลจนตัว จุดยาวๆไปบอลจุด
Tel.
พลุมาแบบนี้ชิลูไม่มีตัวเก็บก็
Substitutions taking place. The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
เก็บไม่อยู่เลย ครับ บอลเป็นของคุณ จอมกลับมาที่ชิลู ฝั่งนี้ยังอยู่แล้วโดนดักสะก่อนข้างหน้าคันโตนาเป็นตัวเก็บแต่จ่ายบอลไม่ดีครับ มูซาเดียบีลงมาแล้วจ่ายตรงนี้ก็ติดตูราม ตัวพักไม่มีตัวเก็บบอลตัวจ่ายต้องไม่แม่นครับมาริกุสโต ให้ย้อนมาที่ เตโอแล้วโอ้โหฉลับครับจะทำชิ่งกับมาติสเตลยังไม่ค่อยมีโอกาสได้วิ่งนะครับกองหน้าที่ลงมาใหม่ เผลอแป๊บเดียวสิบนาทีผ่านไปครับอ่ะ เก็บบอลได้ครับคุณซันยกไปที่เดมเบเล่ให้มาคันโตน่าย้อนมาก่อนครับคามาวิงก้าคืนที่คันโตน่ามงตามน้ำแฟนๆก็นึกถึงชิลูเลยนะครับช็อตนี้ <laughs> มันก็ตามจังหวะเกมครับเพราะว่าชิลูก็ stamina ไม่เยอะนะครับ ตัวเก็บบอลได้พักได้แข็งนะครับแต่ว่า stamina อาจจะ ไม่ได้อยู่ครบเก้าสิบนาทีแต่ว่าคุณจอมก็ยังอยู่นะครับ <laughs> มาเกเลเล่ครับ tackle สวยครับแล้วก็ โยนข้างหน้าเก็บไม่อยู่เลยครับไม่มีชิลูไม่มีตัวเก็บ <laughs> เปิดไปโดยคุณจอมเก็บหมดเลยครับมาครับปาตินี่ออกซ้ายครับเตโอเตโอหักย้อนมาปาตินี่ดึงแล้วยิงแหมเบาไปนิดนึงครับยังได้อยู่ฉลับเอาละครับเอาบอลกลับคืนมาได้สวนให้ได้หน่อยนะครับไปไปไปแม่นๆครับไปวิ่งไปข้างหน้าไอ้เพื่อนเอ๋ย <laughs> ชุบไม่ได้ บอลไม่ไปข้างหน้าครับกองหน้ายังไม่ได้วิ่งนะครับฝั่งของคุณซันแล้วคุณจอมเปลี่ยนแกนไปครับเดียบี้ทางซ้ายไปเตโอวิ่งแล้วครับโอ้โหมีกุสโตวิ่งไปดักคุณจอมต้องเปลี่ยนฝั่งมาตรงนี้แล้วหลุดเหมือนกันปาตินี่มีช่องแล้วยกมาแล้วป๊อปเป้เล่นยังไงดีวะงง <laughs> บอลจวนตัวครับจะดูดยิงหรือว่าจะหม่งตามน้ำก็ ไม่ได้จังหวะครับ โอ้ ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้ครับกองหน้าที่ลงมาใหม่ของคุณซันยังไม่มีโอกาสเก็บบอลไม่อยู่อีกแล้วครับชิลูชิลูจ๋าอยู่ไหนจ๊ะโอ้บอลโยนมาไม่มีชิลูเก็บไม่ได้เลยครับฝั่งของคุณซัน อ่าเวียร่ายกไปปาตินี่ดึงกลับเข้าขวาให้ที่ชิลูฝั่งนี้ยังอยู่แต่ก็ถ้าบอลกับพื้นนี่ก็เหลี่ยมอาจจะช้าหน่อยนะครับมาเตโอให้ไปที่เดมเบเด้ ไหลมาตามช่องสวยๆครับมาติสเตลเอายังไงดีเข้าซ้ายแล้วไปฝืนยิงขวากัน ทำอะไรดูขัดใจไปหมดขัดตาไปหมดแล้วตอนนี้นักเตะของของคุณซันนะ <laughs> ห้านาทีสุดท้ายครับประตูแรกของคุณซันยังไม่มาครับมงตั้งไปเข้าทางคุณจอมครับมา กองเต้ให้ไปนิ่มๆนุ่มๆครับผมเดียบี้ทางซ้ายเตโอวิ่งเติมมายังไงดีจ๋ากระชากมาไม่พ้นคุณสโตครับเอาละครับเปิดไปข้างหน้ายังใช้บอลยกอยู่นะครับเอาละครับเก็บบอลได้บ้างคันโตนาตะวันต่อมาติสเตลเตาทางซ้ายมีแล้วครับคามาวิงก้าเติมมาแต่พลิกหมุนจ่ายเหลี่ยมไม่ดีครับไปไม่ถึงโอ้โหสู้กันไปสู้กันมาครึ่งหลังยังไม่มีประตูครับตูรามเสร็จแล้วครับเสร็จเวียร่าเอาละครับคุณซันขอเฮือกสุดท้ายครับขออีกหน่อยโอ้โหติดกุนเด้เหมือนกันแล้วจบไปเลยครับ ดูเหมือนว่าครึ่งหลังนี่เกมตื้อๆไปเลยนะครับกองหน้าฝั่งของคุณซันแต่ สถิติก็บอกว่ามีโอกาสยิงเพิ่มขึ้นถึงห้าครั้งนะครับแต่ไม่มีประตูเพิ่มครับ ของบอลน้อยกว่าฝั่งคุณจอมนะครับคุณจอมนี่ของบอลมากกว่าเล็กน้อยนะครับแต่มีโอกาสยิงเพิ่มไปหนึ่งครั้งในครึ่งหลังแต่ทั้งคู่ไม่มีประตูเลยเพิ่มเติมนะครับในช่วงเวลาหลังครึ่งหลังนะครับก็จบที่สกอร์เดิมครับสองประตูต่อศูนย์ครับชัยชนะตกเป็นของคุณจอมนะครับ คว้าแชมป์เก็บคอลเลกชันเข้าเพิ่มเติมครับเป็นสมัยที่ ยี่สิบห้า บ้าไปแล้วครับผม บทสรุปของซีซั่น Full Color สโมสรเอ่อ Full Color ทีมชาติครับสองร้อยสามสิบเก้านะครับไม่แน่ใจว่าสองร้อยสี่สิบจะแข่งกันก่อนอัปเดตทันหรือเปล่านะครับติดตามรับชมในคลิปต่อไปนะครับโอเคนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ